ประธานาธิบดีเฟอร์ดินานด์ มาร์กอส จูเนียร์ของฟิลิปปินส์เดินทางไปเยือนสหรัฐอเมริกาเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม 2566 ที่ผ่านมา โดยระหว่างเดินทางเขากล่าวกับผู้สื่อข่าวบนเครื่องบินว่า เราไม่สนับสนุนการกระทำใดๆที่เข้าข่ายการยั่วยุและลากฟิลิปปินส์เข้าไปเกี่ยวข้อง เราจะไม่ยอมให้ฟิลิปปินส์ถูกใช้เป็นจุดปฏิบัติการทางทหารในทุกรูปแบบ โดยนายมาร์กอสเข้ามาหารือกับนายโจไบเดนประธานาธิบดีสหรัฐที่ทำเนียบขาวกรุงวอชิงตันดีซีเพื่อเน้นย้ำความมุ่งมั่นในการอุ้มชูความเป็นมิตรภาพอันยาวนาน ซึ่งถือเป็นเครื่องมือแห่งสันติภาพและตัวเร่งให้เกิดการพัฒนาในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ซึ่งนายมาร์กอสถือเป็นผู้นำคนที่ 3 ที่นายไบเดนเปิดทำเนียบขาวต้อนรับต่อจากนายยุนซอกยอนประธานาธิบดีเกาหลีใต้ และนายเอ็มมานูเอลมาครองประธานาธิบดีฝรั่งเศสท่ามกลางสถานการณ์ตึงเครียดจากการเผชิญหน้าทางอิทธิพลสหรัฐและจีน อย่างไรก็ตามการมาเยือนสหรัฐในครั้งนี้ของนายมาร์กอสมีขึ้นหลังจากสหรัฐเรียกร้องให้จีนหยุดกระทำการที่ยั่วยุและไม่ปลอดภัยในพื้นที่พิพาทน่านน้ำทะเลจีนใต้ จากกรณีเรือยามฝั่งกองทัพเรือจีนปฏิบัติการสกัดกั้นเรือยามฝั่งกองทัพเรือฟิลิปปินส์จนเกือบชนกันเมื่อวันที่ 23 เมษายน 2566 ขณะที่นายมาร์กอสมีกำหนดการเดินทางเยือนสหรัฐเป็นเวลา 4 วัน